และเราก็เดินทางมาถึงที่ท่าเรือทับละมุนะคะของ Loveandaman แล้วที่นี่มีบริการอาหารเช้าให้เราก่อนที่จะเดินทางด้วยนะคะ ก็มีทั้งเครื่องดื่มขนม ข้าวต้มแล้วก็ขนมปังนะคะ พวกแซนด์วิชนะคะ อิ่มกันก่อนขึ้นเรือกันเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะที่เนี่ยเขาก็ยังมี shop ให้เราได้ซื้อของด้วยนะคะ เผื่อใครที่แบบขาดเหลืออะไรก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้เลย แต่ที่แน่ๆที่ต้องซื้อก็คือรองเท้าสำหรับเดินชายหาดนะคะ เพราะที่นี่เขาไม่ได้ให้เราใส่รองเท้าแตะ เข้าไปในเกาะได้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะเราก็จะเดินไปที่จุด brief ตามนัดนะคะ ตามสีของข้อมือเรานั่นเอง ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะ brief นะคะ เป็นข้อมูลของเกาะจุดต่างๆ ข้อควรระวัง ข้อห้ามต่างๆ ที่เราจะต้องทราบกันนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะเดินไปที่ท่าเรือกันนะคะ รองเท้าของเราต้องฝากไว้ที่ท่าเรือนะคะ ไม่สามารถที่จะนำไปที่เกาะได้เนาะ ค่ะแล้วก็ เราก็ขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะ เรือก็ลำใหญ่มากๆเลย ค่ะ เราจะเดินทางไปกันแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะเกาะสิมิลัน อันนี้จะเป็นเกาะที่มีหินเรือใบอยู่ด้านบนนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะเดินเล่นที่หน้าชายหาดก่อนนะคะ ถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวไปขึ้นไปชมวิวข้างบนกัน ก็วันนี้นะคะ ท้องฟ้าไม่ค่อยมีแดดมาก น้ำทะเลก็คือใสสวยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่แบบที่สุดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแสงมาช่วยประกาย ที่นี่หาดทรายนุ่มมาก นุ่มเท้ามากเลยอะ เดี๋ยวไปดูกันนะ
และนี่นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวด้านบนนะคะ ทางเดินขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากมากนะคะ ใช้เวลาเดินแค่ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยนะคะ และเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะด้านบนเป็นยังไงกันบ้างคะสวยมากๆเลยนะคะพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นสีของน้ำทะเลชัดขึ้นนะคะ นี่ค่ะคือแบบว่า สวยมากนี่ขนาดท้องฟ้าวันนี้ไม่ได้มีแดดแรงมากนะคะยังสวยขนาดนี้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดำน้ำกันนะคะแต่ว่าทริปนี้ เคสของกล้องที่สำหรับกันน้ำอะค่ะพอดีมันแตกก็เลยแบบไม่ได้ภาพสวยๆมาฝากกันเลยนะคะนิ้งก็เลยซื้อเป็นเหมือนซองแบบซองกันน้ำของโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็ถ่ายเอาก็เลยได้ภาพที่แบบไม่สวยมากนะคะแต่ก็ยังอยากที่จะเก็บมาฝากกันสักเล็กน้อยนะคะ ที่นี่นะคะปะการังอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากแต่ก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าจุดที่ดำน้ำอ่ะก็คือจะมีหลายจุดอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่แบบอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็มีปลานีโม่มีเต่านะคะถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้เจอแต่ว่าทริปนี้นิ้งไม่ได้เจอนะคะ สำหรับใครที่ชอบดำน้ำหรือว่าอยากดูปะการังสวยๆนะคะก็คือเขาแนะนำกันให้ไปที่เกาะสุรินทร์นะคะที่จะมีหมู่บ้านมอร์แกนอยู่ที่นั่นนะคะก็จะเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งตอนแรกเราก็แบบลังเลว่าจะไปเกาะไหนดีแต่ว่าเราขอมาเกาะสิมิลันก่อนดีกว่าเนาะ ค่ะแล้วเราก็ขึ้นเรือเพื่อเตรียมตัวที่จะกลับฝั่งกันแล้วนะคะ ค่ะหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยยังมีบริการนะคะเป็นพวกขนมของเบรกมีกระเพาะปลานะคะแล้วก็มีไอติมด้วยนะคะไอติมเนี่ยคืออร่อยมากใครมาเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลย แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย